แล้วทำไมน้องเจถึงอยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษอะครับ
ເພາະວ່າກະພາສາອັງກິດເນາະ ຖືວ່າເປັນພາສາທີສອງທີ່ເຮົາແບບຄວນທີ່ຈະໃຊ້
สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DaddyO และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ DaddyO นะครับ EP นี้ Daddy ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแล้วนะ ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ แต่พาพวกเราทุกคนมาอยู่ที่นี่ที่เวียงจันทน์ สปป.ลาวครับ เพื่อนบ้านของเรานี่เอง ใน EP นี้นะ Daddy จะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวไปซึมซับถึงวัฒนธรรมนะครับ ศิลปะต่างๆ ที่ยังคงอยู่ที่เวียงจันทน์นะครับ และที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นนะครับ คือ Daddy กำลังจะพาทุกคนไปพบกับสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเวียงจันทน์นี้กำลังจะก้าวไปสู่อนาคตแล้วนะครับ และติดตามนะว่า Daddy จะพาพวกเราไปที่ไหนบ้างครับใน EP นี้ดูให้จบเลยนะ อย่างที่ Daddy บอกไว้ตอนต้นเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ Daddy พาทุกคนมาไหว้พระกันก่อนนะ จะได้ถือเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ จะได้อะไรนะ มีชีวิตที่ดีๆ ปังๆ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาขอพรกัน แต่ตอนนี้ Daddy พาทุกคนมาอยู่ที่วัดศรีสะเกษครับ ทุกคนรู้ไหมว่าวัดเนี่ยเห็นนะครับถึงความอะไรนะความขลังนะครับ วัดเนี่ยเขาเริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2361 นะครับ โอ้โห 200 กว่าปีอะทุกคน เริ่มสร้างนะครับโดยเจ้าอนุวงศ์นะครับ จริงๆแล้วต้องดูทุกคนเนี่ยถ้าสังเกตนะลักษณะสถาปัตยกรรมการก่อสร้างเนี่ยคล้ายๆกับวัดไทยเลยนะทุกคนจริงๆแล้วนะครับที่นี่เขาได้รับเรียกว่าศิลปะอิทธิพลนะการก่อสร้างนะครับมาตั้งแต่ในยุคของรัตนโกสินทร์ตั้งแต่ตอนช่วงต้นๆเลยนะครับถึงไม่แปลกเลยนะทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะเดี๋ยว Daddy พาเดินเข้าไปดูนะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มประตูเอยซุ้มหน้าต่างเอยนะครับจะคล้ายๆกับที่วัดพระแก้วที่เมืองไทยเลย Daddy ได้บอกตั้งแต่ตอนต้นเลยไงว่าประเทศไทยกับประเทศลาวเนี่ยเหมือนเป็นพี่น้องกันมาตั้งแต่นานตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะบนหลังคานะครับที่นี่ก็เป็นหลังคาเป็นเรียกว่าเป็นกระเบื้องเป็นอะไรนะเป็น กระเบื้องดินเผาเป็นกระเบื้องดินเผานะครับลักษณะการก่อสร้างเนี่ยศิลปะก็จะเป็นคล้ายๆกับยุค สมัยของล้านช้างนะครับและที่โดดเด่นมากๆเลยนะทุกคนลองดูเรียกว่าเป็นยอดมงกุฎนะครับหรือยอดช่อฟ้าที่เป็นศิลปะแบบล้านช้างแท้จริงเลยก็คือจะมีอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางของ หลังคาด้านบนพระอุโบสถหลังนี้เลยนะครับ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวแดดดี้พาเข้าไปเดินดูรอบๆแล้วกันนะครับเพราะว่าด้านในเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับแต่เดี๋ยวแดดดี้จะไหว้พระแทนทุกๆคนด้วยนะ ตั้งใจกันทุกคนแดดดี้จะเป็นตัวแทนไหว้ให้ทุกคนแล้วนะครับขอให้ทุกคน โชคดีนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับรวยๆปังๆคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกประการนะครับทุกคนครับ และนี่คือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์นะครับ พื้นที่รอบๆของพระอุโบสถนะครับตรงนี้จะเป็นที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปนะครับซึ่งปั้นทั้งหมดเนี่ย120 องค์นะครับและเป็นการปั้นที่เหมือนกันหมดเลยนะครับอยู่บริเวณรอบด้านนี้เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับดูแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะว่าคนสมัยก่อนสามารถทำได้ขนาดนี้นะครับทุกคน นี่วันนี้มีเพื่อนมาด้วยนี่เพื่อนแดดดี้นะครับทุกคนโอเคผมแบบเหงื่อโชกมากเลยครับเดินมาข้างหลังนี้นะครับเป็นประตูไส้ประตูไส้เนี่ยคือภาษาลาวนะครับภาษาไทยก็คือประตูชัยนั่นเองนะครับถ้าทุกคนสังเกตเห็นดีๆเนี่ยตรงนี้จะคล้ายๆกับประตูชัยที่เมืองฝรั่งเศสเลยใช่ไหมครับตรงนี้เขาก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2500 ครับใช้เวลาก่อสร้างถึง 11 ปีทีเดียวนะครับเพื่อให้ประตูไส้แห่งนี้นะครับเรียกว่าเป็นการสดุดีวีรชนนะครับของประเทศลาวที่สู้รบนะครับเรียกอิสรภาพคืนจากประเทศฝรั่งเศสก็ยิ่งใหญ่ตระการตาเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ด้านในนะครับของซุ้มประตูไซแห่งนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นประติมากรรมที่อ้างอิงนะครับ ความเชื่อของเทพเจ้าศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับอย่าง เทพพนมนะครับ ข้างในมีเทพเจ้าต่างๆนะครับ ก็ตามความเชื่อทางศาสนาเลยนะครับ เนี่ยทุกคนแล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นลานน้ำพุนะถ้าเมืองไทยก็อารมณ์แบบประมาณแบบสยามสแควร์ได้ไหมนะครับ ก็จะมีแบบหนุ่มสาววัยรุ่นออกมาทำกิจกรรมกันนะครับ ในช่วงเย็นๆเนี่ยมาถ่ายรูปมาเต้นแบบ TikTok อะไรอย่างเงี้ยกันด้วยนะครับ นี่ที่ hang out ของวัยรุ่นเขาเลยนะ ตอนนี้แดดดี้เข้ามาอยู่ในห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ ต้องถือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าอันดับหนึ่งของเวียงจันทน์ที่ประเทศลาวนี่เลยนะ และเหตุผลที่แดดดี้มาที่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ เพราะว่านี่เลยครับทุกคน WallstreetEnglish สถาบันสอนภาษาอังกฤษอันดับหนึ่งของโลก วันนี้มาเปิดที่เวียงจันทน์ประเทศลาวแล้วครับทุกคนแดดดี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะครับคงรู้จัก WallstreetEnglish อยู่แล้วนะครับ Wall Street English เนี่ยก็เป็นสถาบันสอนภาษาอังกฤษอันดับหนึ่งแล้วก็มีทั่วโลกเลยนะครับมากกว่า 400 สาขาใน 30 กว่าประเทศนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เขามาเปิดที่สปป.ลาวนะครับ เรามาดูความยิ่งใหญ่นะครับว่า WallstreetEnglish เนี่ยเขาจะมาปฏิวัติวงการการศึกษาของประเทศลาวได้ยังไงบ้างนะครับ วันนี้คึกคักมากเลยครับบรรยากาศข้างในตามแดดดี้ไปดูเลยครับ ทุกคนครับ และตอนนี้ Daddy อยู่กับ CEO WallstreetEnglish เวียงจันทน์นะครับ คุณคุกกี้ครับผม สวัสดีครับ สบายดี
สบายดี
ครับ อยากถามนะว่าที่ลาวนี่ครับ คิดว่าภาษาอังกฤษอ่ะสำคัญยังไงบ้างครับ
ก็ภาษาอังกฤษในประเทศลาวเนาะคิดว่าสำคัญหลายเลย เพราะว่ามันเป็นการเปิดประตูเนาะให้กับนักเรียนแต่ละคนหั้นนะได้แบบมีอนาคตที่ดีขึ้นเลยแม่นและก็บ่ว่าสิแม่นแบบด้านการเฮ็ดเวียกหรือว่าด้านการเรียนน่ะนะคือแบบภาษาอังกฤษคือมันใช้แบบรอบโตเลย
แล้วคิดว่าใครอ่ะที่เหมาะกับการที่ต้องมาพัฒนาภาษาอังกฤษที่เนี่ยครับ
อืม
เหมาะกับใคร
คิดว่าภาษาอังกฤษหั้นนะสำคัญสำหรับทุกคนเลยและก็ทุกกลุ่มเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่มีความฝันอยากเสังทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ
ครับ
หรือว่าอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่าแม้กระทั่งว่าคนเฮ็ดเวียกเองที่อยากได้เวียกที่ดีขึ้น
ครับ
มีอนาคตที่ดีขึ้นสินะหรือว่าแม้แต่คนที่แบบว่ามีอายุแน่เพิ่นอยากไปท่องเที่ยวต่างประเทศ และอยากสามารถใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้ คือคิดว่าภาษาอังกฤษอะเหมาะสมกับทุกคนทุกเพศทุกวัยเลย
โอ้เยี่ยมเลยครับแล้วที่
โดย
WallstreetEnglish เนี่ยมีวิธีการเรียนการสอนที่แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างอะครับ
WallstreetEnglish เป็นการศึกษาแบบใหม่เนาะซึ่งว่ามันแปลกใหม่สำหรับประเทศลาว และก็ที่จริงคนลาวเองเวลาที่ได้ฮู้หลักสูตรการเรียนของ Wall Street นะก็จะตื่นเต้นหลาย
ครับ
เพราะว่าอันแรกเลยก็คือ flexibility ของด้านเวลาและก็คุณภาพที่ว่ารับประกันคุณภาพแบบมาตรฐานสากล
ครับ แค่เห็นสถานที่เนี่ยแบบก็ไม่เหมือนโรงเรียนทั่วๆไปแล้วอ่ะเข้ามาแล้วทุกคนครับเหมือนกับแบบเหมือนแบบเป็นห้องสตูดิโออะไรบางอย่างใช่ไหมแบบเห็นเป็นกระจกทุกคนเห็นกันหมดเลย
แม่น แม่น
ไม่เหมือนแบบโรงเรียนเดิมๆเลยครับ
แม่นแล้วบรรยากาศที่เฮาให้กับนักเรียนก็แตกต่างเนาะซึ่งนักเรียนจะบ่ได้รู้สึกเครียด หรือว่าบ่ได้รู้สึกกดดันในการเรียนแต่นักเรียนจะสามารถเรียนแบบม่วนได้
ครับ
และก็มีประสิทธิภาพสูงนำ
โอ้ม่วนยาวไปทุกคน อย่างนั้นถ้าไม่รังเกียจนะครับรบกวนพาไปชมนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าที่นี่แบบยิ่งใหญ่ขนาดไหนและแต่ละห้องแต่ละยังไงเขาสอนยังไงเขามีอะไรยังไงบ้าง
โดยได้เลยยินดีเลย
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ค่ะ
ทุกคนต้องบอกว่ามันแบบอลังการมากครับสำหรับที่ WallstreetEnglish สาขาแรกที่เวียงจันทน์นี้ต้องถือว่าเป็น flagship มากๆเลยนะครับนี่เราอยู่ตรงนี้แล้วคุณกุ๊กกิ๊กเดี๋ยวรบกวนเชิญพาชมนิดนึงครับ
โดยได้เลย อันนี้ก็คือจะเป็น reception เนาะ แล้วก็จะมีโค้ชของเฮา say hi <laughs> โค้ชของเฮาเนาะก็จะเป็นคนที่แบบว่าเคียงข้างนักเรียนเลยนะทุกช่วงเวลาที่นักเรียนเรียน ก็จะเป็นผู้ต้อนรับนักเรียนทุกคน
ครับ
และก็ในโซนตัวนี้เนาะจะเป็น social area
คนเยอะมาก
แม่น social area ก็จะเป็นบอนที่เขาเฮ็ดกิจกรรม แบบม่วนๆเลยให้กับนักเรียนที่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้เลย
ครับ ครับ
โดยและกิจกรรมที่เขาจะเฮ็ดก็อาจจะมีพวก cooking class อาจจะมีเรื่องแบบเล่นเกมอย่างต่างๆแม่นเป็น
แล้วเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เอาแล้วสมมติถ้าแบบคนยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อย่างนี้เข้ามาแล้วเขาจะเขินไหมครับเนี่ย
เขาจะ encourage ให้ทุกคนเว้าภาษาอังกฤษเนาะเพราะมันบ่ได้เกี่ยวกับว่าเก่งหรือบ่เก่ง แต่ทุกคนขอแต่ได้เว้าก็สามารถยกระดับได้คือกัน
คือพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
บ่เป็นหยังเลยโดย
เยี่ยมเลยครับแล้วยังไงต่อเอ่ยด้านใน
ได้เลย ອັນນີ້ກໍຈະເປັນ teacher table ປົກກະຕິແລ້ວອາຈານເນາະຈະນັ່ງຢູ່ນີ້ທຸກຄົນເລີຍ
ครับ
ໂດຍແລະນັກຮຽນກໍສາມາດເຂົ້າຫາອາຈານໄດ້ແບບງ່າຍໆເລີຍ
อาจารย์ที่นี่เป็นชาวต่างชาติด้วย
ແມ່ນເປັນ native speaker ຈາກ6 7ປະເທດເທົ່ານັ້ນທີ່ກຳນົດຈາກ WallstreetEnglish
อ๋อไม่ใช่ว่าใครๆก็มาเป็นอาจารย์ที่นี่ได้
ແມ່ນແລ້ວກໍຕ້ອງຮັບການຜ່ານການຝຶກຝົນການ train ມາຢ່າງເປັນພິເສດເນາະເຮົາບໍ່ສາມາດເອົາຝຣັ່ງແຖວນີ້ມາສອນໄດ້ອະນະບໍ່ໄດ້ ແມ່ນ
แล้วนั่งตรงนี้เลยคือแบบเข้ามาก็จะเจออาจารย์ฝรั่งคุยเล่นกันได้เลย
ແມ່ນແລ້ວຖືກຕ້ອງ
ครับ
ໂດຍ ໄດ້
และด้านในข้างในเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
ໄດ້
วันนี้แบบคนเยอะมากๆครับทุกคน
<laughs> ອັນນີ້ເປັນ encounter class ເນາະເປັນຫ້ອງຮຽນທີ່ວ່າມີນັກຮຽນບໍ່ເກີນ4ຄົນຕໍ່ອາຈານຕ່າງປະເທດ1ຄົນ ເພາະສະນັ້ນແລ້ວໃນຫ້ອງນີ້ນັກຮຽນຈະໄດ້ເວົ້າ 80%ເລີຍ
เดี๋ยวนะคือปกตินักเรียนทั่วๆไปก็จะเรียนห้องหนึ่งประมาณแบบ 30-40 คนใช่ไหมครับที่นี่เรียนแค่ 4 คน
ອ່າ ບໍ່ເກີນ4 ຄົນ ບໍ່ເກີນ4ຄົນ
ไม่เกิน4คนด้วย
ແມ່ນແມ່ນຕໍ່ອາຈານ1ຄົນ
โอ้โหอย่างนี้ก็ได้มีการเลยนะฝึกกันแบบเต็มที่เลย
ແມ່ນນັກຮຽນຈະໄດ້ເວົ້າ 80%ຂອງຊົ່ວໂມງເລີຍອາຈານໄດ້ເວົ້າແຄ່ 20%ເທົ່ານັ້ນ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ໂດຍໄດ້ ເລີຍ ອັນນີ້ຫ້ອງທີ2ເນາະຫ້ອງ encounter ທີ2ຈະຢູ່ນີ້
นี่ ครับ โอ้นี่ขนาดเปิดวันแรกแบบนักเรียนแน่นมากทุกคน
ໂດຍ <laughs> ໂດຍແລະການສຸດທ້າຍກໍຈະເປັນຫ້ອງ complementary class
ครับ
ໂດຍຫ້ອງ complementary class ກໍຈະເປັນຫົວຂໍ້ເນາະ on topic ທີ່ນັກຮຽນຢາກຮຽນ ນັກຮຽນສາມາດ request ຫົວຂໍ້ທີ່ຕົວເອງສົນໃຈໄດ້ເນາະແລະອາຈານກໍເປີດຫ້ອງສອນ ຈະຮຽນບໍ່ເກີນ8ຄົນ
นี่ดีเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่คุณกุ๊กกิ๊กบอกเลยนะครับทุกคนคือไม่ใช่เฉพาะเป็นนักเรียนเรียนได้ผู้ใหญ่ก็เรียนได้คือทุกคนเรียนได้หมดเลยอะนะครับแล้วด้านนี้อะไรเอ่ย
ແມ່ນ ອັນນີ້ເປັນ speaking center ເນາະ ເປັນບ່ອນທີ່ວ່ານັກຮຽນສາມາດມາເຮັດ placement test ໄດ້ ມາທົດລອງຮຽນໄດ້ ຫຼືມາຮຽນຈິງຈັງ ຮຽນຜ່ານລະບົບຢູ່ທີ່ສະຖານທີ່ຂອງເຂົາໄດ້ ຊຶ່ງເຂົາກໍເປີດໃຫ້ນັກຮຽນເຂົ້າມາໄດ້ຕະຫຼອດເວລາເລີຍ
ครับอันนี้ยังไงครับเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรด้วยไหมครับเวลามาทดสอบภาษาอังกฤษอย่างนี้
ບໍ່ໄດ້ມີຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຫຍັງເລີຍເນາະ ຂໍແຕ່ວ່າໃຈມາ ແລ້ວເຮົາຈະເປັນຜູ້ຊ່ວຍທຸກຢ່າງເລີຍ
โอ้ยเยี่ยมเลยตอนนี้อยู่ที่ไหนอีกทีนะครับคุณกุ๊กกิ๊กลอง เชิญชวน
ອ່າ
เพื่อนๆทุกคนที่กำลังดูอยู่ใน YouTube นี้ด้วยครับ
ໄດ້ເລີຍສຳລັບຫຼາຍໆຄົນເນາະທີ່ວ່າມອງຫາຢາກພັດທະນາພາສາອັງກິດເນາະແລ້ວກໍອາດຈະເຂົ້າມາເບິ່ງແບບຍັງຫາໂຮງຮຽນທີ່ຕອບໂຈດບໍ່ໄດ້ສາມາດເຂົ້າມາປຶກສາເຮົາໄດ້ເນາະຢູ່ທີ່ WallstreetEnglish ປະເທດລາວເຮົາຢູ່ວຽງຈັນເຊັນເຕີຊັ້ນ4ເນາະແລ້ວກໍເຮົາຈະໄດ້ເຫັນເລີຍວ່າຫຼັກສູດຂອງເຮົານະແຕກຕ່າງຈາກທຸກບ່ອນເລີຍແລ້ວກໍເຮົາຮັບປະກັນຄວາມສຳເລັດຂອງທຸກຄົນນຳ
แบบเดินทางสะดวกสบายมากทุกคนแบบเรียนแบบที่นี่เย็นเฉียบเลยนะครับเหมือนแบบอยู่ต่างประเทศจริงๆเลยวันนี้ขอบคุณคุณกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับแล้วเข้าใจว่าที่นี่เข้ามานะครับลองมาทดลองได้แค่แบบไม่ต้องกังวลเลยว่าภาษาอังกฤษจะเก่งไม่เก่งนะครับที่นี่เขาทดลองรู้สึกว่าเหมือนใช้หลักสูตรเป็นมาตรฐานระดับโลกด้วย
ແມ່ນແລ້ວເປັນຫຼັກສູດມາດຕະຖານລະດັບໂລກເນາະທີ່ໄດ້ຮັບການຮັບຮອງຈາກມະຫາວິທະຍາໄລແຄມບຣິດປະເທດອັງກິດພ້ອມ
โอ้ว้าวโอเคครับทุกคนอย่าลืมมานะที่ WallstreetEnglish ที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์แห่งนี้นะครับชั้น4ไหม
ແມ່ນແລ້ວຊັ້ນ4ໜ້າໂຮງໜັງເລີຍ
ครับผมขอบคุณคุณกุ๊กกิ๊กมากนะครับขอบคุณนะครับ
ຄ່ະ ຂອບໃຈ ຫຼາຍ
ครับ แล้วตอนนี้แดดดี้แบบตื่นเต้นมากๆเลยนะ ได้พบกับนักเรียนคนแรกนะครับของ WallstreetEnglish ที่เวียงจันทน์นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอน้องเจนะครับ นี่น้องเจ สวัสดีครับสบายดี น้องเจได้เรียนคลาสแรกไปแล้วใช่ไหมครับ เมื่อเช้า
ໂດຍ ຮຽນແລ້ວເຈົ້າ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกยังไงบ้าง เห็นอะไรที่มันแตกต่างจากที่เราเคยเรียนในโรงเรียนที่เวียงจันทน์มาบ้างครับ
ໂດຍສິ່ງທີ່ມັນແຕກຕ່າງກໍຄືການຮຽນຢູ່ນີ້ເນາະ ແບບ ຟີລເປັນແບບທັນສະໄໝ ແລ້ວກໍໄດ້ຮຽນແບບວ່າຄືຄ້າຍໆຄືແບບຮຽນຕາມໃຈຫັ້ນນະ ແບບມັນກັບເວລາຮຽນແລ້ວຮູ້ສຶກມ່ວນຫຼາຍກວ່າ ມ່ວນຫຼາຍກວ່າທີ່ຮຽນຢູ່ໃນຫ້ອງ
แล้วมันมีความยากง่ายยังไงบ้างครับสำหรับคลาสแรกที่เข้าไปวันนี้ เราเรียนไหนเราเรียนได้ดิจิตอลไหม
ໂດຍແມ່ນກະບໍ່ຍາກຫຼາຍເນາະ ແຕ່ວ່າບາງຄຳສັບເຮົາກະອາດຈະຍັງບໍ່ເຄີຍຄຸ້ນຫູ ແຕ່ກະສາມາດເອົາມາພັດທະນາຕໍ່ໄດ້
ครับ เราดูเป็นหนังไหมดูเป็นซีรีส์หรือเป็นยังไงไหมครับ
ໂດຍແມ່ນເບິ່ງເປັນຊີຣີ ແລ້ວກໍຈະມີໃຫ້ແບບຕອບຄຳຖາມ ແລ້ວກໍຈະມີໃຫ້ speak ຊີ້ນະ ໂດຍ
นี่แล้วทำไมน้องเจถึงอยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษอะครับ
ເພາະວ່າກະພາສາອັງກິດເນາະ ຖືວ່າເປັນພາສາທີສອງທີ່ເຮົາແບບຄວນທີ່ຈະໃຊ້ເພື່ອສື່ສານໃນທົ່ວໂລກ ໂດຍສາມາດໃຊ້ກັບທຸກຄົນໄດ້ເລີຍ
โอเค เยี่ยมมากเลยขอบคุณนะครับน้องเจขอบคุณนะครับขอบใจ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสนุกไหมวันนี้แดดดี้พาทุกคนนะมาเที่ยวที่เวียงจันทน์ประเทศ Laos นะครับผมคิดว่าคงจะได้นะลิ้มรสนะครับแล้วก็อิ่มเอิบกับบรรยากาศวัฒนธรรมธรรมชาติและที่สำคัญนะครับก็ได้เห็นเรียกว่าเป็นความรุดหน้านะครับของการศึกษาที่ประเทศ Laos ด้วยเพราะว่าช่องแดดดี้ก็สนับสนุนให้ทุกคนอยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับก็ถ้าหากว่าใครนะครับอยากให้แดดดี้ไปเที่ยวที่ไหนยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างนี้เลยนะครับอย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้แดดดี้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปของแดดดี้นะครับและสำหรับวันนี้แดดดี้ไปแล้วนะเดี๋ยวต้องกลับประเทศไทยแล้วทุกคนบ๊ายบาย